ก็ say hi กันด้วยนะผมใน TheMrNon Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่กับท่านปอนะครับผมใน Minecraft รันทดซิตี้ภาคห้าในโลกของลาวากันเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับท่านปอ ตอนนี้ท่านปอกำลังทำอะไรบางอย่าง ท่านปอขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงหายว่ะ จุกรู วันนี้เรา
ว่ะ
ฮะ
ภูเขา
อุ๊ยลืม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 
ปลาดิ
อ่ะเอานี่ไป กินปลาเยอะๆดูพี่ เข้าใจไหม
ยังก็เป็นตาเสียบให้กินปลา
เราขอเตรียมอาหารก่อนได้ไหม ก่อนที่เราจะไปเกาะใหม่กัน เฮ้ย ตักขอบขอบดิ เฮ้ย เออ ตักกลางๆดิ ไปตักขอบขอบทำไมวะ
เกิดมาเจอคนมาเจอ
จอเบอร์เริ่มจอเบอร์เริ่มเบอร์ลากกบไม่ถูกได้ไงวะ
ตามใช้เกิดมาเป็นงาน
นั่นละผมก็เลยเผลอไปกบมัน
นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
แยงมุมได้ได้ได้มาหกว่ะลูกพี่ เรามีเตียงครบแล้วลูกพี่
ตกปลามาเลยๆนะ
อย่าเพิ่งอย่า
ไปเผา
โอเค แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเกาะใหม่เด้อ เรารอไปพร้อมกันเด้อ เราสามารถซดลาวาได้ไหมวะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดตั้งให้ทานแล้วกัน
เฮ้ยใจเย็นเรารอไปรอไปดูพร้อมกันสิ มันจะไม่ตื่นเต้นสิ
มันก็บ่ฮอดง่ายอยู่แล้ว
อ๋อได้ได้ได้ แต่อย่าเพิ่งทำไปถึงถึงถึงที่หมายเด้อ เดี๋ยวมันจะไม่ไม่สนุกนะ
มันจะบอกว่าอีสาน
เหลือแต่จังหวะเหลือแต่จังหวะกี่ขั้นตัดต่อหลาย อันเว้าอีสานหลายมันจะตัดต่อหลาย ลูกพี่ เอ็น ที อาร์ แกะเอ็น ที อาร์ ไก่หน่อยลูก ลูกบ่ดกวะ
ยังว่าเนาะนี่ต้องทำการย้ำย้ำภารกิจมันแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่ จะต้องไปควานรูทวารมัน
โอ้ย
เฮ้ยเดเบตอีกกันหนึ่งเสย
ว่า
ตกเดเบตอีกกันหนึ่งเสยวะ
ฮะ
ตกเดเบตอีกกันหนึ่งเสย
โอ้ยเจียวเลย
ตกเบ็ดได้เบ็ด <laughs> น่ารำคาญ สลาม
อืม
ปกติมันบ่เกิดง่ายปานนี้เด้
การจะการสลับเป็นตะเลียงเป็นตะเลียงอยู่ดี
แมนอยู่แต่หน้าตาบ่เป็นตะเลียงเท่าใดวะเป็นตาซังเอาให้มานี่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 ล่อมาล่อล่อล่อมาจุกกระดุยจุกกระดุยกันหน่อยเร็วโอเคตกป่าตกป่า
หิวเขาแล้วเอาแบบเอาไว้แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องมีทานมีทานอยู่ทานไปใส่ปะเตามาเฮ็ดอุบาทอุเบียดเดี๋ยวเตา
ถ้าขึ้นไปก็จะแม่
ทานทานเข้าไปใส่เบิดดูพี่
จักแล้วมันมีกระเพาะปลาเลยเด้อ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ไปเอาใจเราลุยเลย
เดี๋ยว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 รอด้วยรอด้วยรอด้วยกำลังกำลังเผากำลังเผากำลังเผาอาหารเพิ่มไปหนึ่งรอด้วยรอด้วย
มันสิคำมันเดียว
มีเตียงมีเอ้ยจะมีคนแก่เท่าไหร่
บ่มีจักอันเลย
โอ้ยแย่ว่ะมีหมาบ่บ่มีแก่แล้วทีนี้
ปลามันขายเงียบเตียงเลยแหละสองตัวบ่เหลือเลยอยู่เกาะ
หมามันออกมาได้อะตอนนี้เขาก็มีคนแก่อยู่อันหนึ่งแล้วเอาแยงมุมมามาคาบแล้วตอนนี้เขาต้องการแยงมุมเป็นจำนวนมากลูกพี่
ลาไม่งูมันแล้ว
โอเคโอเค
ลาบ่ล่ะ
กินอิ่มแล้วไปล่าเกาะใหม่กัน
ไปบอกไม่เล็กครับ
เกาะใหม่เลยไปเลยเอาทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเกาะใหม่กันนะครับผมซึ่งรอบๆเราก็เป็นลาวาแล้วเราก็ค้นพบวิธีการเดินทางนั่นก็คืออ่าใช้ถังน้ำนะครับผมแต่ก่อนเราต้องต่อบล็อกเอานะฮะซึ่งการต่อบล็อกนั้นมันเป็นอะไรที่ใช้เวลาเราต้องใช้เวลาขุดบล็อกแล้วก็ไปวางบล็อกอีกนะครับผมนี่เพิ่ง part ที่สอง part ที่สามเองนะเนี่ย part ที่สามเราก็มีชุดเกราะเต็มชุดกันแล้วลูกพี่ปกติเล่นในชีวิตรอดธรรมดาเนี่ยเรายังไม่มีเกราะกันเลยนะลูกพี่เผลอเหล็กเอาไปละลายทิ้งในในในถ้ำหมดแล้ว เกาะเห็ดเกาะเห็ด Mushroom Island ไป frame rate ตกป่ะเปิดเปิดสูงไป frame rate เริ่มตกแล้วป่ะตอนนี้ผมยังไม่เห็นเกาะใหม่นะผมยังเห็นเกาะเดิมฮะด้านซ้าย เพราะตอนแรกนึกว่าเกาะใหญ่นะเนี่ยเกาะนิดเดียวเอง มันจะมีหาเหวอะไรให้เรากินนอกจากทำซุปเห็ดกินวะลูกพี่
ไม่ ทำซุปเห็ดแดง
เราอย่าจกอะไรกันขนาดนั้น มันแลกมันแลก
ปีแล้วเขาเขาบอกปอกก็เห็ด โอ้ที่ตะเพียดบ่
มีอะไรบ้างวะพี่ในหีบ โอ้โห เราได้กินซุปเห็ดกันจริงๆลูกพี่ ลูกพี่ เราได้เพชรกันแล้วลูกพี่ เราทำไมเราได้ง่ายจังทำไมเราไม่ตื่นเต้นวะลูกพี่ ลูกพี่มีแขกไม่รับเชิญข้างบนหัว มันล่อนลงมาแล้ว นั่น
เขาบ่ได้โปรดิวแบบแบบนี้มันจะปี
โอ้ยโดนมากเลยพี่พวกกองเฮกอะธรรมดาก็หายากอยู่แล้วพี่ เพื่อนทอมนี่มันจังไหนมันดึกดักดึกดักมันลงมาจากเทียมันเป็น เว้ย ผมเป็นลูกธนูผมเป็นลูกธนูลูกพี่ผมขอเป็นแครี่แป๊บนึง อยู่เฉยๆสิวะ โอ้ยก่อนนี้ไม่มีอะไรวะลูกพี่
เออ
มันตอดเจ้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่รอพี่รอลงมาหาแน่ควายจีเอาเบ็ดเกี่ยวมันลูกพี่ ไม่รู้มันจะดึงได้บ่ แน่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 หาแนมหนามมันก็จะบ่ลงมาเด้ โว้พี่เพชรกองบนพื้น เมื่อตัววันนี้อย่าไปหัวซ่ามัน สร้างหัวปวดมันเถอะ เพราะว่า ผมไม่ได้ปลูกมานานก็จะมีหลงๆลืมๆบ้างนะ หรือพี่
เห็ดเห็ดเป็นแต่กินได้ก็ได้
มีแขกกำลังไปหาท่าน ลูกพี่กลับไปบ้านเราก่อนไปลูกพี่ เข้าไปเข้าไปกอกออันกอที่เขาพ่อเล็กเดี๋ยวบ่ไปล่าแมงมุมได้ไหม
เอออุ้ย
เมื่อกี้คุณหาวใช่ไหม
แม่น
คุณจะมาหงมาหาวได้นะ
ตรงนี้แหละ ส่งกับ
ฮะ ไปก่อน
ดังไง
ไปเกาะแบบ อันนี้ไปเกาะนรกได้เหรอพี่
เอา
มันงูมาเกิดนรกเดี๋ย เอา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  เอา เอา หนาวก็ไม่บอก ว่าแต่ แบบนี้มีเกาะกี่เกาะวะเนี่ย ฝั่งขวา ฝั่งขวา เฮ้ยเฮ้ย เจาะเพชรไปตายทิ้งไม่ได้นะ เก็บเพชรไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาไปเจอมีมา
เอาเพชรเก็บไว้เหรอพี่
เก็บไป
เก็บไว้ในหีบนั่นนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เราจะคาบยัง
ไปภาพรถ
มันเศร้าแล้วมันยังจะฟาร์มเราพี่ โอ้ยมันเศร้าแล้วได้เนี่ย เฮ้ย
เสาเร็ว
นี่คุณทำชุดเกราะเพชร โดยที่คุณไม่แบ่งเลยเหรอ เหลือกี่ก้อนวะเนี่ย
สิบสองก้อน อยากใส่
โอ้โห
ใส่เร็ว
อยากใส่มานานแล้ว โอ้โห
นี่ เสีย
โอ้โห ลูกพี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราสำรวจด้านหลังหน่อยได้ไหม ว่ามันมีเกาะไหม แต่ว่าผมมองไม่เห็นว่ะลูกพี่ ไม่รู้มันไกลไปเปล่า ลาดน้ำไปสักสี่ห้าที ถ้าเกิดไม่เจอก็กลับ เฮ้ยเจอว่ะเจอว่ะลูกพี่
เนี่ย
มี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 มันไกลอ่ะผมเลยมองไม่เห็นโอ้พี่เกาะใหญ่ลูกพี่ภูเขาพี่เมาเทนลูกพี่
เจ็ด
ลูกพี่ หอคอยมัจจุราชลูกพี่ ลูกพี่ภูเขาสูง
ไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอ ปกติ
ลูกพี่สูงมาก มันสูงมากลูกพี่ เฮ้ยนี่มันไบโอมที่มันแบบคล้ายๆกึ่งทะเลทรายนี่หว่าแล้วไบโอมอะไรไม่รู้ แต่ว่าชอบอันนี้มันสวยอ่ะ ไบโอมเออไบโอมทองใช่แล้วเราต้องเจอทุกไบโอมแล้วไงที่มันต้องพยายามหานิดนึง แต่ว่าตรงข้ามตรงข้ามของเกาะ เกาะนรกก็ต้องมีอีกลูกพี่ มันต้องมีเหมืองแล้ววะ โอ้โอ้โอ้
น้ำใสเกินเนี่ยบ่เห็น
<laughs> เฮ้ยมันจะค่ำอีกแล้วลูกพี่
ทำไปเบิดเลย เอาสิครับ
จะค่ำอีกแล้วลูกพี่ ยินดีต้อนรับสู่ เออไม่ใช่ดิ
เก็บมันได้ที่อยู่จุดสูงสุดอะ
จะมีน้ำเจ้าขึ้นง่ายแล้วลูกพี่เอ้ย ผมไม่น้ำพอต้องขึ้นจะซ่าแล้ว
เนี่ย
จะมีน้ำเจ้าก็ขึ้นง่ายแล้ว
ตกเอา
โอ้โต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  เฮ้ยลูกพี่ผมเจอทองพี่ผมเจอทอง เจอเจอทองไปทำอะไรดีลูกพี่เราไม่ได้ไปนรกนี่
โอ้ยก็จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่างนะเดี๋ยวนี้
เลยเลย
ขึ้นมาเลย
กำลังกำลังกำลัง ข้างบนมีอะไรลูกพี่
มีหีบ มีหีบสอง
สองหีบเลยเหรอ มีหีบสองหีบแต่มันหีบ อ๋องั้นท่านเอาไปปลายเนี่ยไปผมจะลองไปก่อนเล็กดูข้างบนนี้มีอะไรวะลูกพี่ อุ้ย มันกับแครอท แลเทมลูกพี่อย่าเพิ่งกินเด้อจะหิวก็ได้อย่าเพิ่งกินผมมีปลา
อาหาร
อย่าเพิ่งกิน เฮ้ยลูกพี่วันนี้มีทองกันเต็มเลยว่ะ
มีหยัง
ทองทองที่ยังไม่ได้ขุดนะลูกพี่ แล้วก็กระถางกระถางดอกไม้
แต่ก็ไม่ยัง
<laughs>
แล้วนี่เห็นกอวะอยู่อยู่ที่สูงน่ะเห็นเบิดเลย
มันเห็นว่าตอนนี้ อ่ะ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 เอาเอาเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป
โอ้ดัง
เฮ้ยตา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 ย
ตายบ่เนี่ย
เกือบเกือบเกือบ
ของว่าสิโยนดาบแม่ไปตีอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมมีดาบอยู่ผมมีดาบอยู่น่าจะเป็นดาบพี่จอครับถอยมั้ง
ตามเลขเหรอ
แม่นดาบเล็ก มันเนี่ยเนี่ยไม่เห็นกอมาเดี๋ยวลองเบิ่งป้อนกัน
สงสงสัยต้องใต้มันบ่เนี่ยมึง
เฮ้ยลูกพี่มีถ้ำลูกพี่มีถ้ำมีเหมืองมีเหมืองมีเหมือง
ไม่มีเหมืองเหมืองเหมือง
มีเหมืองมีเหมือง อ้าว
ไม่พร้อมนะ
ขุดเลย
จบไปดิ
อ้าวพี่มันประดับหรือเปล่าวะเนี่ยพี่
แบบนี้มันบ่ไปแล้ว
มันไม่เจอเลยเลยนะขุดเหรอ มันเป็น prop เฉยๆหรือเปล่า มีแต่เหล็กอะ
บ่มีหยัง
มีมีแต่กดเจอเหล็กเฉยๆลูกพี่เก็บเหล็กให้ผมหน่อย นี่ ในหลุมอะ เมาเศร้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 า เศร้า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  มีการเงียบแล้วมองหน้าด้วยนะ อืมมอบเลย นี่
แล้วนี่ผีมันบ่เกิดออกซิเดียนบ่วะ
ผีมันเกิด obsidian หรอพี่มันก็เจ้าเบิ้งรอบเนี่ยมันแจ้ง เจ้าเบิ้งเนี่ยมันแจ้งแล้วว่ารอบๆสว่างเกิน
แสดงว่าต้อง เป็นดังที่ทีนี่
บ่มีถังน้ำเฮ็ดได้จั่งใดมีถังเดียวพี่เราต้องไปเอาอยู่พุ่นต้องไปก่อบ้านเราพุ่น ไปให้ถังน้ำเจ้าเด้อ๋อมีอยู่ถังน้ำอยู่แต่บ่มีน้ำบ่พี่
โอ้ย เรียนบ่ออกเลยเรียนบ่ออกเชื่อแล้วตกปลาเลย
เอาเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อน กินกินไปก่อนกินไปก่อน <laughs> เล่นบ่ออกเลยก็ซั่นน่ะ
คิดว่าไปปลูก
โอเคโอเคโอเคโอ้ยสลามตึบตับตึบตับอยู่ รำคาญว่ะ
เสียก่อนซะเนาะ
ห้านาทีลูกพี่ห้านาทีของเต็มของเต็มใจเย็นนะพี่
เจียบว่า
แจ๋ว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  เอาละ ดินบ่ต้องเอาหลายก็ได้ดอกเพราะว่าบ่มีอั่นเมล็ดขนาดนั้น มีเมล็ดนิดเดียว นอกจากจะไปล่าล่ากระดูก
มันต้องมีเอาที่เรียนตกวางจังไว้ล่ะมันจังสิมันสว่างต้องตั้งแง่งุ่มเนาะ
ใช่ ต้องฟาร์มเลี้ยงมุมกับ
เดี๋ยว
skeleton เฮ้ย skeleton เกิดวันลูกพี่วู้เกิดมันก่อนแล้วมันมีมุมมืดพอดีโอ้เราได้กระดูกลูกพี่เอาไปให้หมากันเราจะไปให้หมาแล้วพี่
เลยไปยัง
แต่ตอนนี้หิว ผมหิวไอ้ไอ้เชีย phantom เอ้ย phantom ตอดก้อยไปด้วยผมหิว ผมต้องกลับไปบ้านของพี่ไปหาวัว
เดือดง่วง
ใช่
ตกตาตกตาตกตาปล่อยกันหิวคือกันเลย
พี่เขาต้องปกป้องผมจาก phantom หรอกพี่เฮ้ยทำทำทำอะไรเนี่ย <coughs> ทำมาอะไรเนี่ย <coughs> วางเลยวางเลย วางเลยวางเลย วางคืนที่เดิมเลยนะไอไออันนั้นน่ะ ไอ้มันมันอะเนี่ยแน่แน่แน่หาแนมหนาเนี่ยมันสิบตีได้ป่ะนี่ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ไม่เอาแล้วผมเหลือผมเหลืออยู่สามหัวใจพี่ไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว
เด็กเนี่ย
เอาเอาไหมผมก่อนที่คุณจะไปช่วยคุณอาหารผมเหลืออยู่สี่หลอด
ไปช่วยกันช้า
มีน้ำ มีเพชร มีเหล็ก แต่ไม่มีอาหาร โคตรรันทดทีนี้ ฮะ
สองตัวเลยสองตัวเลย
ได้อะไรได้อะไร
ยังยังกลับกลับมาก่อนอันนี้เอาเนื้อซอมบี้ไป
โยนลงโยนลงโยนลงปองมาโยนลงปองมาปองปองทำมาผมขึ้นไปไม่ได้แฟนทอมมันจะตีมามีทั้งสองโตบุญเอาเศษอาหารมาให้ผมหน่อย
ไปลุยรถ
คือเจอโยนเศษขยะเศษอาหารไม่คอยนี่แหละขอยุ่งรัง
ยิงเกิดอะไรวะ
โอเคโอเคเรือผมกำลังรีเจนเรือผมกำลังขึ้นเรือผมกำลังขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นไปซอยขอเรื่อยๆกันขอเรื่อยๆกัน
ไปถึงมากก็ถึงมากไปลุยแรงเลย
มีกรอบเพชรไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะเลย
เปิดสองตัวโอ้ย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 
เรือผมไม่เต็มเรือผมไม่เต็ม
เสียงธนูไหม
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
เสียงธนู
ลูกพี่แฟนตอบไปหาเจ้าพี่
เขาเขาใหญ่นะ
ตายตายแดดตายแดดท่านอยู่นี่นะท่านอยู่นี่นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เบิ่งบ่ออกไอ้นี่ถ้ามันโดนเนี่ยแต่มาเฮ็ดเนี่ย
<laughs> มันมันคือรูปอะไรนั่นลูกพี่
รูปความ
<laughs> ผมกะสร้างให้คุณเดินมาแล้วคุณก็เจอเองนี่แหละเดินจากเกาะโน่นมา
ไม่มีตัวตก
กลับเอากลับเอาของมาเคลียร์ที่ห้องไงเคลียร์ที่บ้านไงเอออยู่มันตกอยู่นี่ตกอยู่นี่กลับมาหอนเงินแล้ววันนึงของมันเต็มเอาละครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูถึงนี่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ TheMrNon Channel กันด้วยนะครับตอนนี้เราก็กำลังตกปลากันนะครับผมเพื่อที่จะเอาอาหารมาเป็นอ่าเอามาประทังชีวิตตัวเองนะครับตอนนี้เรามีเหล็กครับผมมีเพชรครับผมแต่ไม่มีอาหารฮะมีอะไรดีๆหลายๆอย่างแต่ไม่มีอาหารนี่คือแย่เหมือนกันนะฮะ มีหมู เอ้ยไม่ใช่ มี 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 มีวัวกับไก่ แต่ไม่สามารถกินได้ เพราะว่าต้องคอยขยายพันธุ์มันไปเรื่อยๆนะ ถึงแม้ว่าคุณจะหิวแค่ไหน ตาลายแค่ไหน ก็ห้ามกิน ได้ยินไหมท่านปอ ห้ามกิน เรามีวิธีรีเจนเลือดนั่นก็คือ คุณต้องฆ่าตัวตายซะ ตอนนี้ผมมีข้าวอยู่สองมัด โอ้ย มีหมาแต่ไม่มีแกะเลยแล้วทีนี้ อยากฆ่าแต่ก็ฆ่าไม่ได้แล้วพี่ เราจะสามารถเจอเกาะที่เป็นหมู่บ้านไหมวะลูกพี่
ยังบ่รู้ว่ะ
โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ เอ้ย ไม่ใช่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะครับ